ในนี้มีผีแน่นอน มานะจ๊ะมานั่งด้วยกัน
ไม่ค่อยสนใจลูกสักเท่าไหร่
เราจะทำฟลามิงโก้นะคะ เอาไว้ทำเป็นขานะคะทำเป็นปากส่วนหัวนะคะนี่เป็นส่วนลำตัว
ตัว เล่นเกมไดโนเสาร์ค่ะ Enter กดตรงไหน ถ้ากด D ซ้าย ถ้าเกิด A ขวา เอ้ย ถ้าเกิด D ขวา ถ้าเกิด A ซ้าย ถ้าเกิด กด W ตรงหน้า ถ้าเกิดกดอันนี้ S หลังค่ะ แล้วพรางตัวล่ะ ป๊าป๊ามันไปไม่ได้ เฮ้ยได้ละ
เดินสิ นาจาก็เดินตัวนี้ น่าจะอยากได้ตัวนี้ใช่ไหม
ไม่ไป
ใช่ไหม
อยากได้ตรงมืดตรงไหนนี่
นี่นาจากำลังจะถึงตัวนี้แล้ว ข้างบนนี้นะคะ ก็มีโรงหนังด้วยนะคะ
พี่จะ ไม่มองเห็นรูปตัวเองด้วย
นี่ข้างในเลยค่ะ
เฮ้ยการโดดสูงในนี้มีผีแน่นอน
จีโบจีโบ
มีคนอยู่ กลิ่นหอมมาก
นี่
มานาจ้ามานั่งด้วยกัน
ให้แบบนี้มาไหม
ไม่รู้สิลอเรนโซฉันใจร้ายกับลูกเหรอ
ไม่ ฉันแค่อยากจะให้เขาปลอดภัย ฉันผิดเองเมื่อก่อนไม่ค่อยสนใจลูกสักเท่าไหร่
แต่ฉันเป็นแม่ที่จะส่งลูกไปที่อื่น
เราจะไปไหนกันอ่ะ เออทางลัดล่ะนี่กันดีกว่าปลูกผักด้วยไม่
ไงเย็นสบายไหม
อืม
เลวนะ
ฮะ
แล้วทำไมนายไม่ไปซ้อม
เย็น
ทั้งหมดที่เราไปมานะคะ ชั้นแรกเป็นชั้นที่แบบ
ตรงนี้นะคะเป็นชั้นแรกตรงนี้เลยค่ะ
เป็นตรงนี้เลย นี่ ตรงนี้เลย
เป็นรังผึ้งให้กระโดดเล่นนะคะ
มีรังผึ้งให้กระโดดแล้วก็ ชั้นสองคือชั้น
แล้วก็มีของเล่นตรงนั้นด้วยมีของเล่นสไลเดอร์ด้วยนะคะข้างหน้า
แล้วก็มี ของสไลเดอร์ด้านหน้า
แล้วก็
แล้ว ชั้นสองก็จะเป็นแบบว่า
ห้องสมุด
เกมคอม
ห้องสมุดนะคะ
คอม
ห้องสมุดกับเกมคอม
ใช่แล้วชั้นที่สามก็จะมีแบบว่าเป็นห้องสมุดจริงๆเลยไม่มีคอมแล้วก็ห้ามส่งเสียงด้วย
แล้วก็ชั้นที่สี่ขึ้นไปก็คือจะเป็น
ชั้นที่สี่ โรงหนังแล้วก็แบบว่าห้องแต่งตัวอะไรแบบนี้มีกระจกให้ด้วย
ใช่โรงหนัง อืม เป็นห้องโรงหนังนะ เอาไว้ดูหนัง
ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเรานะคะบ๊ายบาย
แล้วก็อีกอย่างนะคะ ถ้าทุกคนอยากมานี่นะคะ ก็มาได้ที่อุทยานการเรียนรู้เลยนะคะ สนุกมากเลย
อยากให้
มีนาจามาด้วย เออบ๊ายบายกล้องหน่อยนาจาบ๊ายบายกล้องบ๊ายบาย
งั้นก็ขอตัวไปเล่นกันนะคะบ๊ายบาย อย่าลืมไปไปพอสอนด้วยนะขโมยฉุดหน้า ไปไปเล่นกัน
อ่ะตัวมันสีฟ้าหัวหัวมันสี สีฟ้าเหมือนกันใช่ไหม มันจะมีอันเล็กและ
ตอนนี้นะคะเราก็จะมาตกแต่งให้เป็นรูปฟลามิงโก้นะคะ นี่ ก็จะมีให้สองอันนี้
นาจาอย่าทำให้กระดาษยับนะ
สีเอ้ยมีอยู่สีชมพูอ่ะเดี๋ยวให้น้องก่อน สีฟ้าไม่มีเอาสีชมพูได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
อ่ะเอา
นาจะอย่าทำให้มันยับนะทำทำไม
มันคือปากอยู่แล้ว
ใช่ค่ะอ่าค่ะ
ปากนี่
อันนี้เอาไว้ทำอะไร
นี่คือตัวอย่างใช่ค่ะ
ว้าว
ตัวนี้คือขานะคนละสองอัน
ค่ะ
ตรงกลาง
เราจะทำฟลามิงโก้นะคะ เราต้องมีเส้นยาวๆ สีอะไรก็ได้ฮะ
อุ้ย เจ็บนะ
อันนี้เอาไว้ทำเป็นขานะคะ ตัวนี้ทำเป็นปากนะคะ ตัวนี้เป็นส่วนหัวนะคะนี่ วงกลมเล็ก แล้วก็จะมีวงกลมใหญ่เป็นส่วนลำตัว
ตัว
อันนี้เป็นเอ่อส่วนคอใช่ ส่วนคอนะคะ